พามาชมต้นตะไคร้ครับ หรือว่าจะไคร้นะครับของภาคเหนือนะครับ อันนี้มันออกดอกนะครับ เขาบอกว่าปีไหน คำคมของภาคเหนือคือปีหน้าปีในปีจะไคออกดอกนะครับเนี่ยครับ ดูครับออกดอกจริงๆครับ ใครเคยเห็นบ้างครับ อันนี้ไม่ใช่ตะไคร้หอมนะครับ แต่เป็นตะไคร้พื้นบ้านที่เรามาใช้กินนะครับ ปกติถ้าใคร มันมันจะไม่ออกดอกนะครับ แต่อันนี้มันออกดอกนะครับ ดูครับนี่ครับดอกของมันครับ นี่ครับ อันนี้ของแท้ครับ โบราณว่าถ้าปีไหนออกดอกก็ จะมีโชคลาภนะครับ นี่ครับ มันไม่ออกทุกปีนะครับ มันไม่ค่อยเห็นนะครับ ผม ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่ครับตะไคร้ ที่เรามา ใช้กินนะครับ ใช้ประกอบอาหารนะครับเนี่ยครับตะไคร้นะครับ นี่คือต้นของมันครับ ที่มันออกดอกนะครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ตะไคร้หอมนะครับ เป็นตะไคร้พื้นบ้านเนี่ยครับ ของแท้ครับ